สบายดี
อะไร
พี่น้องชาวลาวสวัสดีครับผม
อะไร
มาอ้อนพี่น้องว่าเป็นไงเบื้องคนอันคนมาอ้อนโอ้บ่แม่นคนมาล่ะสุนัขมาอ้อน <laughs> แดงน้อยแดงน้อยเขามาอ้อนแม่พี่น้องเดี๋ยวให้เขาทำให้ดูสิ่งน่ารักดูแขนดูแขน
แดงน้อย อะไรทำยังไง ทำยังไง ทำยังไง ทำยังไง
ขอแขนหน่อยขอแขนหน่อย
ถ้าขอบคุณครับก่อนทำยังไง
ขอบคุณครับเนาะ
เอออยากกินเนี่ย
พี่น้องมึงอยากกินพี่น้อง
เอออยากกินเหรอ
อ้วนอ้วน <laughs> แดงน้อยขอหน่อยเพิ่นว่าขอหน่อยนะมึงให้เพิ่นเฮ็ดแม่ให้เพิ่นเฮ็ดถ้าพอว่าพอเบิ่งอยู่ในคลิปมันจะไปอ้วนในเงินเดี๋ยวบักแดงน้อยแล้วว่าบ่อ้วนจังได
อะไรอะไร เอ้ย อะไร อยากกินอะไร เอ้ยอยากอะไร อะไร ขออะไรแม่เพิ่นเนาะ
้ แม่เพิ่นเกลียดกินข้าวมื้อละกะละมัง
ฮะอะไร
พี่น้องขออะไร
ขออะไรอันนี้เหรอครับ
เอ๊ถ้าให้กินจะวิ่งลงล่างนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวให้ทำน่ารักน่ารักให้
เอาอันนี้เหรอครับ อันนี้เหรอ ยกก่อนยกก่อน
ป้าลุง
ยกก่อนเนี่ยแม่ซื้ออะไรมาให้แดงน้อยนะ
นะ พี่น้องเบิ่ง
อันนี้ ซื้อไก่ทอดเอ๊ะทั้งไก่ทอดทั้งอะไร
อยากแห้งพี่น้อง
เอาให้ชิมก่อนอ่ะให้ชิมก่อน ให้ชิมก่อน
คันกินอะไรลงล่างได้บ่เนี่ยพี่น้องบ่อยู่นี่ได้บ่นี่นานเพราะว่าแล้ว
อยากกลับมาขออีก
เห็นบ่ ไปแล้ว
จะขึ้นมา
อัน
อยากกินเอาจักมาเขี่ย
ดำๆนั่นข่อยนั่นเด้อพี่น้องน้ำมันเฮ็ดหยังก็แม่นดำๆนะ
เอาขยะ
อันเป็นขยะอันปิวมามันเอาไว้นี่มันเผาเลยพี่น้องเลย
ธรรมดาเขาก็เผาขางเฮือนนะ
เขากลางเนี่ยนะแต่ว่ามันเป็นขยะ อันที่เฮามาต้าน ระยองมื้อนั้นน่ะ เศษหยังมันหนักมันจัดตรงนี้เลยนะมันยังเคลียร์เอาไหม
มาไหม ไปส่งลูกหลานบ้างส่งลูกไปโรงเรียนบางนะความอยากกินหมักม่วงแห้งบางนะพี่น้อง
เอามันมีลูกแล้วบ่ คือยังนอนน้ำไปเมื่อวานก็ที่มีไว้แถวนี้ <laughs> แม่
<laughs> ว่าจักแล้วขอยก็เห็นจะนอนเอาข่อยตลอดชีวิตแล้ว <laughs> ข่อยก็ได้แต่มาหน้าผู้เดียวแม่
<laughs> คือยังหัวก็นอนเมื่อวานนี่มันก็จะมาท้องไว้แถวเนาะ
ตายแล้วนะนอนกลับมาบอกชาวบ้าน
เอาอันนี้
เป็นตนาย
ก็ตลกเอา นอนน้ำอย่าคิดไปเรื่องแล้วนอนน้ำกันเด้ออย่าคิดว่าคันได้เว่าว่าเห็นหยังเด้แค่ว่านอนน้ำกันเด้อซื่อ
เรื่องแบบนี้ห้ามพูดเขาบอก
โอเคตลกตลกไม่แล้วพี่น้อง
เอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอาทำยังไง
ทำยังไงครับ
นั่งลง
นั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลงสิ
เขาเข้าใจนะพี่น้องแต่ว่าเขา
นั่งลง
นั่งลงลูกน่าโอ้ยตบมือเลยแม่
เอามือมามือมา
เอามือมา
มือมาเอาข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วย
ข้างนี้ด้วย
เวลาแม่บอกแม่อะไรอ่ะรู้จักฟัง เออ
ท่านี้
ตายสิไปหาอะไรกัดคน
มันไอยีน่าเลยโอ้ยหิวพี่น้องไง
เบิ่งเงินในกระเป๋าหรือบ่จังสิไปกัดคนนั่นถามเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาแบบนั้นไม่เอา
เบิ่งเงินในกระเป๋าก่อนกูนี่สิตายแล้วกูนี่สิตายแล้ว
ถ้าเป็นหิวแห้งเดี๋ยวมึงหัวอาหารกะเทแล้วกระมังมาให้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
บ่สิแกะให้เนี่ยนะอยู่ซื่อๆแล้วแกะยังไงเนี่ย
อ้วนในเงินพี่น้องเอ้ย กัดตัวแล้วปากเข้านะ
เออน้ำลายเหี่ยจะแค้นข่อยไปแล้ว
เอาไปเอา เบ้
พอเด้อเดี๋ยวจะกินข้าวให้แม่เอาข้าว
ย ว่าต้องไว้คุกใส่ข้าวให้พี่น้องกันกินในดอกมันสิบ่อิ่ม
อาหารเม็ดกับเบิด คนก็งาม
คนงามเด้ แดงหน่อยนะ
เอาพี่น้องบัดนี้เฮาก็มาเบิ่งกันว่าเฮาได้หยังแน่ คอยนะเบิ่งแน่คนแนวคอยอยาก มาม่าอันเส้นหมี่นะพี่น้อง
เอามันก็ย่างอยู่แม่นติโอ้มันเป็นเส้นเหลียงเนาะนั่นเนาะ
ไวๆ อันนี้ของมาน่าเด้มาน่ากินแบบนี้ เอ้า ค่อยว่าค่อยหยิบมาสองห่อเขาเอาห่อเดียวนึงสิ อ๋อเอาตัวนี้น้ำบ่
ไหน
คือว่ายังอยู่อันนี้
อืม
มาน่าพี่น้อง แล้วก็ได้อันขนมปังนี่ฟาร์มเฮาส์
อืม
พี่น้องค่ะ อร่อยเด้อพี่น้องกินกับกาแฟเด้อพี่น้องตอนเช้าแบบนี้แหละกินกับกาแฟ
อืม
อร่อยอร่อย แล้วก็นี่เอาเบาเผ็ดถ้าจะกิน กินได้
อืม
แซนด์วิชนี่ ก็ได้ไข่อันไข่กินเบิดก็เลยซื้อแบบนี้ไปก่อนยังไม่ได้ไปอันนั้นไปห้างเลย
อืม
ต้องไปแวะเอาแบบเป็นแพงๆเนาะลืม
เจ้าลืมหยังเจ้ารู้บ่
อะไร
เขาบ่เห็นข้าวเจ้าข่อยนี่อยู่ไส
ข้าวเจ้านะ
ว่าพวกข้าวเจ้าเฮาหมดเด้ใส่โอ้ยเจ้าเลยเอามาเสี่ยงไว้เขาเลยบ่เห็น
ก็หันเด้ ข้าวเจ้า โอ้ตาเนาะตานี่ข้าวเจ้าหอมมะลิแท้เห็นบ่เนี่ย
อ้าว อันนี้ตามะลิหรือเปล่าพ่อกินมะลินะ
เอาอ่านดูสิ
ตาฉัตรทอง
ข้าวหอมมะลิแท้ 100% ไม่เห็นหรอ
โอ้ตัวเล็กไปอันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เพิ่นเลยพี่น้องเฮาถ่ายคลิปรีวิว เอาไปซื้อของข้าวหอมมะลิ 100% ตาฉัตรทองพี่น้องเอ้ย
ราคา290 บาท
โอ้โห
5 กิโล แพงกว่ากาตัวนั้นตัวนั้น 250มันบ่มีตัว250 นะ
อืม อืม
ตัวถุงแดงๆนะก็แซ่บหอม
อืมเอาไม่ละ เดี๋ยวค่อยอันนั้นลูก
เอาไหนแล้วอ่ะ
ต้องรอคลุกข้าวให้นะ พ่อหุงข้าวเจ้าก่อนเดี๋ยวคลุกข้าวให้
อยากกินละสิ อยากกินนะสิอยากกินนะสิแม่จะไปเห็ดมื้อนี้แม่มีเมนูเด็ดเห็ดกับข้าวกินก่อนพี่น้อง
อืม อืม แม่น เพราะว่าหยังเพราะว่าคันให้กินมันสิหมดนะพี่น้อง
เอาอีกอันหนึ่งพอเด้อเดี๋ยวแม่จะไว้ใส่เข่าให้
ต้องไว้คลุกข้าวให้ เออ เอาน้ำจิ้มไปก่อนตอนนี้ แล้วการเนี้ยแม่จะคือบ่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยเพิ่นฉลาดพี่น้องเพิ่นบ่แล่นลงไปเดี๋ยวนี้เพิ่นจะตายกินอีก <laughs> หัวถีเลย เออ ก็
สมองดีเลยแดงน้อยนี่หยุดเลยนะ
เออ ก็อยากให้พี่น้องเห็นว่าเพิ่นบ่สลวดเด้มันเอาเนื้อกินนำเฮาเนี่ย
อยากกินแห้งยังขึ้นมา
อ่า
เหรออยากกินเหรอ
เออ อืม
คือหิวทำเป็นหิวแท้มันขึ้นกระโมเขาบักไงเอาให้
ยังว่า
ก็จังคือหิวคือหอบแท
FC ก็ข้อเบิ่ง FC บ่เห็นเพิ่น
บ่แม่นอันเพิ่นเห็นเขาไปตลาดตะลีมาขุเถื่อเขาก็มีของฝากเพิ่นนะเพิ่นเลยลึงบัดนี้
เออ
ถ้าเขาไปหาน้ำหมอกน้ำไม้บ่แล่นวิ่งแบบนี้เด้
เอ
<laughs> ถ้าเห็นของมาแต่ตลาดแบบนี้วิ่งใส่รถพ่อแม่พี่น้อง
อ เออบ่ต้อนรับเขารู้คือกัน
แม่น แล้วเขาก็ได้เฮ็ดฟางนี่พี่น้อง
จะไปเก็บตอนไหนผมบ่เห็น
เก็บอยู่อันแถวอันเจ้าเห็นบ่รถสามล้อพ่วงนะ
เออ
เขาจอดอยู่หน้าเซเว่นนะเขาก็ซื้อซะ
โอ้ใส่พี่
คอยซื้ออยู่หน้า
น้องมันก็แบบ
คอยซื้ออยู่หน้าเซเว่นนั่นนี่พ่อแม่พี่น้องเลย
อื
เราไปจอดอัน
ม
เฮ็ดธุระเรายังบุก
ครับ
คนขายของในอันรถพ่วงหั่นแหละ
เออ
ข้อยซื้อหน้าเซเว่นเบิดเลยได้นี่ค่ะเขาโชคดีเลย
โอ้สงอันเล่าขายของมานี่แต่เรามาจอดเซเว่น
เออเราจอดทางหน้าเราจอดเฮ็ดอิหยังของเราเขาก็เลยซื้อแล้วก็ซื้ออันนี้น้ำลาวหมูบวบน้ำได้เฮ็ดน้ำนี่เพราะว่าเขาเข้าเซเว่นมาเมื่อเช้านี่ค่ะพี่น้องไปส่งมาหน้าหน่อยแล้วก็ได้เนื้อติดมันนี่พี่น้อง
อืม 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 ย่างกินข้อยก็คิดย่างเนาะบ่ได้กินโดนเนาะย่างกินเนาะ
ไปรอไปย่าง
เอาเฮ็ดจั่งใดซั่น
ไปบอกเขาสิแกงอ่อมนี่ดิ
เออเอาแล้วแต่
แกงอ่อมเนื้อติดมัน
ขอเบิ่งได้บ่
ไปซื้อครึ่งกิโล
อืม
150 บาทครึ่งโลเขาสิอ่อมใส่ผักซีนี่เด้ เขาไปซื้อผักซีผักหยังมาอ่อม
โอ้น้องมนต์บ่ได้ซื้อผักอันนี้มาให้ กินโดนอันนี้ถือว่าเป็นยอดผักไหมนี่ก็ได้
ไม่ยอดแล้วคนเป็นต้น
เออ <laughs> พี่น้องโลกเก่านี่ก็จะมากินหยังกับอะไรใช่ได้กินหยังแล้วบัดนี้
บ่ค่ะเกิดว่าอาการมันไข้แน่ก็กินได้หมอเขา
เออ แต่คุณหมอแนะนำอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ให้กินอะไรนะ
ถ้ากินแล้วบ่รู้สึกเจ็บก็แสดงว่ากินตัวนั้นได้
เรา เออ กินได้มันอยู่นำคนถือว่าถือร่างกายคนเราไม่เหมือนกันแต่ที่แน่ๆคือเครื่องในสัตว์ นี่ก็ ถ้ากินแล้วมันรู้สึกคันรู้อะไรมันไม่ดีก็ เลิก
อืม
อันเลิกก่อนช่วงป่วยเวลาหายป่วยค่อยกินได้เนี่ยไม่ยังอีกวันนี้ กินไก่ก็กินได้กินอะไรก็กินได้แต่ว่าถ้าตัวเองรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกว่ามัน โรคอันนี้มันไม่หายขาดนะพี่น้องเนาะมันอยู่ที่การแสลงกิน
แม่นแล้ว
ต้องกินอันไหนผิดแล้วก็หยุดอันไหนไม่ผิดแล้วก็กินได้คุณหมอบอกแนะนำไม่ใช่ว่ากินอะไรไม่ได้เลยแต่กินพอ
อืม
น้ำจิ้มกินพอรู้รสชาติ พอรู้จักว่ามันบ่หิวอ่ะนะเข้าใจนะแม่เนาะบ่แม่นไม่ใช่ว่าจะถึงกินได้ก็ไม่ใช่ว่าจะกินแบบเหมือนที่เราเคยกินประจำแบบเคยกินข้าวหมด10 บาท ตอนนี้ก็กินสัก3 บาท2 บาทอย่างนี้นะแม่เข้าใจเนาะ
ข้อยสิไปหาอุ่นข้าวนึ่งข้าวข้อยก็เด้อพี่น้อง
เอาได้ยังอันมึงหมดนะบ่เว้าหมดนะบ่มีผักซี่กับผักหยังนี่นะ
ผักกะหล่ำ
กะหล่ำ
หอมบัวหอมเบียร์นี่แหละนี่เลย
เออเอาโอเคแล้วก็ขนมนมเนยบักม่วงให้มันหยังอ่ะ
เอ้ย แคบไก่เอากินน้องกัน
เฮ้ยแต่มันหูจักควมเนาะแม่เนาะ
แซ่บเลย
มันมาย่องเอาแคบหมูอ่ะใส่ก็ซิมเนี่ย
นี่ก็ข้าวแบบ ไก่ไก่
โอ้ไก่เอาไว้แค่ว่ากินแล้วกัน
อืม มันเป็นหนังมัน
ไก่ อืม
ที่เขาทอด
มันทอดน้ำมันนะความหมายน้ำมันมันสะสมสารพิวรินบ่เขาเอิ้นมันสูงพี่น้อง
กินกรอบๆ
อืม
อืม
เมื่อวานนี้
พอเห็นเราอย่างนี้ให้เขาชิมเขาเลยซื้อน้ำลาย
เมื่อวานเพิ่นให้ข่อยอดข้าวพี่น้องให้ข่อยกินแตะกล้วยหมด กินแตะกล้วยเลยยามเมื่อคืนนี่บ่าวเวทอดข้าวนะเมื่อคืนนี่บ่าวเวทบ่ได้กินข้าวมันบ่มีข้าวเจ้าเนาะ
ว่าซื้อหนัง เจ้าเบิร์ด
เออแต่กินข้าวเหนียวก็ คุณหมอว่ากันอันใดที่มันเฮ็ดให้เจ้าของอ้วนเร็วนะให้ลดก่อน กินข้าวเจ้ามันสิ บ่อ้วนส่ำกินข้าวเหนียวเด้พี่น้องบ่าวเพชรสังเกตแล้ว
ใส่น้ำน้อยๆนะ
ทำไมอ่ะ
ใส่หลายนะเละ
อ๋อ อันว่าเพชรสังเกตตัวเองอันว่าเพชรกินข้าวเหนียวแต่เฮามันลูกข้าวเหนียวคือว่าล่ะบ่แม่นว่าจั่งซั้นจั่งซี้ดอกลูกข้าวเหนียวก็จริงแต่ว่าการกินแล้วมันอ้วนเร็ว
หมอให้ลดน้ำหนัก
หมอให้ลดควบคุมน้ำหนักก็เลยต้องกินข้าวเจ้าไปก่อนพี่น้อง
บ่เผ็ดแล้วก็สิกินโชว์คือแต่เก่าบ่ได้ดอกพี่น้องเราคลั่มเรากินอยู่
ช่วงนี้สิเป็นนั่งกินนั่นวาบวาบคันว่าคันข่อยบ่ได้เป็นหยังปานนี้ข่อยก้อยงัวข่อยตำกุ้งสดแล้วปานนี้ อันนี้ข่อยกินบ่ได้ช่วงนี้พี่น้องเอ้ย
โชคดีสาวมนเลยบัด
โชคดีสามคนเพิ่นบ่ได้
สาวมนบ่กินดิบ ขี้ข้านเฮ็ดน้ำเฮา
มีแต่ ส่วนมากก็สิเป็นเพิ่นกินโชว์ล่ะพี่น้อง
กินก็กินของข่อยอยากนะแกงออกแกงอ่อมแกงหน่อไม้แกงเห็ดอันแนวข่อยมัก
แม่น
ตำบักหุ่งตำบักแตงโอเคอยู่
แล้วก็เพิ่นก็ขี้แกล้งล่ะเพิ่นน่ะ <laughs> มีคอมเมนต์ใดเพิ่นก็สิเว้าล่ะน้องมนต์น่ะสไตล์ลาว แต่ว่าซุมื้อนี้เพิ่นก็
ว้าวแล้ว ว้าวบ่ถือบ่แม่นเฮาก็ต้องตอบโต้แล้ว
อันใดแม่นเราก็บ่เถียงเนาะ
อันใดแม่นก็
ยอมรับคำแนะนำ
เฮายอมรับเฮาบ่เป็นหยัง อันสิ่งใดที่มาเว้ามาใส่ร้ายป้ายสีเฮาห่วย
เอาน้องมนต์นี่บ่แม่นว่าคนเพิ่นที่เพิ่นเถียงเพิ่นเถียงสิ่งที่เพิ่นบ่ได้ผิดเด้พี่น้องเอ้ยสมมุติว่าอยู่ซื่อมีคนมาป้ายสีให้เลาเลยเลาบ่ได้มักสีนี้เลาก็เว้ยบ่เอาเด้เจ้าสิมาป้ายสีนี้ให้ข้อยข้อยบ่ได้มักข้อยมักสีของข้อยสิเฮ็ดแม่นบ่ล่ะอันนี้เปรียบเทียบเนาะพี่น้องเนาะ
มาหาเว้าหาว่าอยู่บ่เซา รถมาวุ่นวายกับชีวิตเฮาเฮาเราบ่เห็นไปวุ่นวายกับชีวิตผู้ใด เข้าใจอยู่ดอกพี่น้องเพิ่นบอกให้เราปล่อยวางน้องมนต์นู่นนี่นั่น
อันป้ายสีนี่โบราณเพิ่นก็เว้ามาก็คือว่าใส่ร้ายคนอื่นล่ะเนาะใส่ร้ายป้ายสี
เข้าใจเบิด
ถึงเฮาบ่ได้แม่นเฮาก็ต้องออกมาชี้แจงออกมาเว้าให้พี่น้องฟัง
คำบาน ปล่อยวางนู่นนี่นั่นนะ บางครั้งบางคราวค่ะ ใจเฮาก็อยากปล่อยวางเด้แต่มันแบบมันเกินไปแบบ มาเจาะชีวิตเฮานะพี่น้องเข้าใจนะที่มนต์เว้านะของแบบนี้ถ้าบ่เจอกับตัวบ่รู้สึกพี่น้องต้องเจอกับเจ้าของบ่มีหน้าได้ดอกอยู่แบบอยู่ซื่อให้คนมามักด่ามาด่าเฮานะ ด่ามาด่ากลับแม่มโลดให้มันรู้ว่ามันกับคนเฮากับคน แค่นั้นแหละ เขาบ่ไปเหตุเดือดร้อนนอนใจยังครอบครัวมันจังสิมาเว้าให้เฮา
เนี่ย โอ้ปานเราบ่เคยขี่รถทัวร์เนาะรถทัวร์ก็มาจอดเฮาก็ขี่ดูเที่ยวได้ล่ะ
นั่นแหละ ดูถูกดูหมิ่นเขาสารพัด
<laughs> อันนี้ว่าเป็นบ่ตลกเด้อพี่น้อง
เขาบ่ได้หาให้โตบ่ได้หาให้เขากินโตบ่สิมายากกับชีวิตเขา พี่บ้านั่นแหละ
โอเค อ่ะให้มันหมดแล้วเราจะได้ปิดคลิปเลย เอาไปเอามากินจนหมดแล้วพี่น้อง
เอานะข่อยเอาไว้กินกับตำบักหุ่ง แล้วไม่ได้กินซ้ำบัดนี้
เบิ่งเพิ่นท่าเพิ่นกินเฮ้ยฝ่ามืออยากหวานสะอ่อนเบิ่งในกีตาร์เพิ่นน่ะ
สะอ่อนเนี่ยนะ เย็บตาเอาตาหยอดตามาใส่ให้มันแน่ยาหยอดนะ
ยามๆตาแน่จักไปเรียนต่ำหยังบุญน่ะ
สีตายาหยอดตาข่อยซื้อมาค่ะ
บ่มันอาจสินอนมากอะไรนั้นกีตาร์
ใช้ได้คือกันหยอดตาหมาตาคนใช้ได้
มันก็บ่ได้เก็บปานใดดอกวันนั้นอาจนอนตื่นมากินแต่ว่าสิหยอดถ่ายมัน
มันหมดแล้วนะ
อ้าวโอเคแม่
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องจะไปเห็ดกับเขาวหิวเขาว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ